จุย
อ่า
นั่งเลยนั่งเลยจุยจุย โอ้โหวิ่งแต่งตัว ใส่กระดุมหน่อย
ติดกระดุมเลยกำลังปลดกระดุม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตินตินคนเก่งคนเก่งคนเก่ง
ตอนนี้ตาอยู่นี่ตาอยู่นี่
เออจับมือไว้จับมือตาไว้
ตาอยู่นี่ตาอยู่ดูกับตีนนี่นี่เดี๋ยวครับเดี๋ยวลุงแบงค์ตัดผมให้หนู ตัดผมเอาหวีเอาหวีผมก่อนหวีผมก่อน หวีผมก่อนหวีผมหล่อหล่อ จุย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  ถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิเดี๋ยวนะ ถ่ายรูปก่อน
อ๋อถ่ายวิดีโอไว้ เดี๋ยวค่อยถ่าย
ตอนนี้ถ่ายแล้วเหรอ
ใช่
ก็ไม่เห็นภาพอะไรสักอย่างวะ
นี่ไง
อ๋อ อ่ะ
กำลังเดินกล้อง
โอ้โหติ้นเก่งจังเลยเนาะ ฮะ หล่อๆเลยหล่อมากเลยติน ตินเก่งจังเลยไม่ร้องเลยตัดผมไม่ร้องเลยตาอยู่นี่แหละตาอยู่นี่แหละตาไม่ไปไหนหรอก
โอ้โหตินมันเก่งว่ะเด็กมันเก่งจังว่ะ มันเท่าไหร่2 ขวบกว่า
ขวบกว่า
โอ้เก่งว่ะเว้ย
ขวบ7 ขวบ6 เดือน7 เดือนเนี่ย เริ่มพูดแล้วเนี่ย
เมื่อวานใน2 ขวบอะร้องลั่นบ้านเลยอะ
โอ้โห
อ๋อตินเก่งๆนะ
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าหนูนิ่งๆนี่นะหนูไม่ไงมันจะหล่อตินถ้าหนูดิ้นมันไม่หล่อนะ
ตินไม่ดิ้นไม่ตินวะ
ตาอยู่นี่แหละ อันนั้นอยู่ตรงๆอยู่ตรงๆอยู่ตรงๆ ยิ้มได้แล้วยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มออกหน่อยเฮ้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  ยิ้มแย่ๆทำไมวะ ทำไมต้องยิ้มแย่ๆด้วยติน
ลาก่อน
ฮะ อะไรอ่ะ ตกใจเลย หนังสือเหรอโอ้โหหนังสือมีเสียงด้วย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะนี่มันคือวิวัฒนาการใหม่เหรอ
ไม่มีหมดอ่ะ
สมัยเราไม่มีเลยหนังสือคุยกับมันได้เนี่ยนะ เจ๋งเนาะ เจ๋งเนาะเจ๋งเลยเออตินว่าเจ๋งว่ะ โอ้ย สมัยเรายังเล่นขี้มูกอยู่เลยนะอายุเท่านี้ยังไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวนี้มันอ่านหนังสือมันก็ได้
นี่มันกดหมดอ่ะยีราฟร้องยังไงหมาร้องไงแมวร้องไงมันพูดหมด
มันก็กดหาเอา
มันกด หมาสุนัขร้องอย่างเงี้ย
อ่า
ม้า เงี้ย ม้าร้องไงนะ แมวร้องไงนะ เอ ช้างร้องไงนะ กบอ่ะ
โอ้ได้ได้ได้เว้ย
อะไรนะ
เดี๋ยวมันป้ายมาด้านนี้ใช่ไหม
รอเลยเอารอเลยเนี่ยลุงแบงค์ทำให้เหรอตาอยู่นี่ตาไม่ไปไหน นี่ข้างนี้เปล่าวะ
ทางนี้มั้ง
ดูดิมันเป็นรอยหรือเปล่า ข้างนี้
ข้างนี้เรียบป่ะ <laughs> หล่อๆนะ
รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
คนทำสวนก็ไทยมันมีกี่คนเหรออุ้ย ลืมไปอัดวิดีโอไม่พูด เท่แล้ว
หน้านี้อะไร
ไม่ให้มันทิ่มตาก็พอแล้ว ไล่ปลายนิดนึงไล่ปลายนิดนึงนะติ่ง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 ดูกระจกไว้ เราทำให้มันสวยงาม เดี๋ยวเราใส่สเปรย์นิดนึงแล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะ ใช่
เก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวนะติ่งติ่ง
เดี๋ยวเป่าก่อนเป่าก่อน โอ้ยนี่ผมมันเยอะว่ะ เอามีดโกนโกนไม่ได้เหรอวะนี่
เฮ้ยเด็กมันอันตราย อยากโกนอ่ะ เดี๋ยวเอาแค่แบตเตอรี่ดีกว่า ถ้ามันไม่ดิ้นก็ไม่น่ามีปัญหา
หนูอยู่เฉยๆนะลูกเดี๋ยวเขาจะชูชูชูแป๊บนึง
ไอ้นะ
อ่ะกิน
ติตาม
แล้วก้มลงลูกก้มลงหน่อย
ไม่เป็นไรก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามันเจ็บมานี่
มันเจ็บไหม
มันไม่เอาเลย
เอาเป่าก่อนเป่าก่อน เป่าก่อนเสร็จแล้วเป่าก็เสร็จแล้ว
เป่าผมนะ
เป่าผมก่อนนะ ออกลูกออกลูก อันนี้ใส่นี่ก่อนใส่เดียวหน่อยวะใส่จะให้มัน เป๋ๆให้หน่อย
นี่นะ
โอ้
อย่าเพิ่งเอามือ
ตีอย่ามือเอามือลูบลึกไม่เอามือลูบเอาลูกเดี๋ยวมันจะไม่หล่อ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะ
ถ่ายรูป โอ้โห
ดูสิ หล่อหรือย
ยิ้มเลยยิ้มเลย
ัง หล่อแล้วยิ้ม 3 4 ยิ้มเอาละตอนนี้จะ
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มครับพี่ครับยิ้มหน่อย